สาวลาวโดนด่า ขับรถมาฝั่งไทย ทิ้งขยะไร้มารยาท โอ้ ตาย
มาจากไหนก็ไม่รู้ กินเสร็จโยนทิ้ง ทุเรศ
สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลา 10 โมงเช้า ทางเมืองไทยเมืองลาวก็ประมาณ 11 โมง ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว รวมทั้ง FC พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง มีความคิดเห็นจั่งใด สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง ก่อนอื่นเนี่ยคือผมต้องขอโทษพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับ ในฐานะที่เป็นคนลาวเหมือนกันนะครับ ประเด็นเรื่องนี้คือเป็นสิ่งที่น่าอับอายมากนะครับ มีไฮโซสาวลาวคนหนึ่งนะครับ ขอไม่เอ่ยชื่อเนาะ แล้วก็เลขทะเบียนรถก็ปิดไว้นะครับ ขับรถหรูนะครับ ดูแพง ดูเหมือนมีฐานะนะครับ มีอันจะกิน แต่ขับรถข้ามมาฝั่งไทย ทิ้งขยะไร้มารยาท โดนคนไทยด่า แล้วคนไทยไม่พอนะครับ ฝรั่ง คนไทยที่มีสามีเป็นฝรั่ง ฝรั่งเดินไปชี้บอกให้เปิดประตูรถออกมาแล้วเก็บขยะที่ทิ้งลง เอาไปทิ้งขยะนะครับ แล้วยอมเปิดประตูออกมาเก็บขยะนะครับ มันน่าอายไหมนะครับ แล้วเป็นคนลาวด้วยนะครับ มันเสียทั้งประเทศเลยนะ เสียทั้งประเทศ หน้าตาดี ไม่มีมารยาทนะครับ ปัญหาเนี่ยคือ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ แล้วในสปป.ลาวเนี่ย คือมันเป็นเรื่องปกติสำหรับนิสัยของบางคนนะไม่ใช่ทุกคน นิสัยบางคนในสปป.ลาวถังขยะนี้ไปวางเถอะครับ วางก็วางเถอะครับ ขยะไม่มีเต็มครับ เพราะคนไม่ค่อยทิ้งขยะใส่ถัง ทิ้งข้างถนนทั่วๆไปโดยปกติ นะครับมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ มัน เวลาทิ้งขยะในข้างถนนในสปป.ลาวนี่ไม่ได้มีความรู้สึกว่าโดนสังคมหรือคนที่เห็นเนี่ยเขาจะด่าหัวหรืออะไรหรือมีความรับผิดชอบต่อสังคมมันไม่ได้คิดตรงนั้นไง นะครับทิ้งขยะทิ้งมั่วตัวได้ที่สปป.ลาวถือว่าไม่ต้องมีจิตสำนึกขนาดนั้นไงนะครับ แต่นี่คือมาทำที่ฝั่งไทยมันไม่ได้ นะครับโดนเขาถ่ายคลิปไว้ ลองถ่ายคลิปที่สปป.ลาวแบบนี้สิ คิดดูว่าผู้หญิงลาวคนนี้จะยอมไหมครับมันไม่ได้ยอมนั่นมันยังไม่รู้สึกว่าสิ่งที่มันทำเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่สังคมเขาไม่ต้องการ คนแบบนี้นะครับ ดูรถนะครับไม่ใช่ราคาถูกๆนะราคาแพง นะครับน่าจะเป็นลูกเจ้าลูกนายลูกคนมีเงินนั่นแหละนะครับพ่ออาจจะเป็นตำรวจหรือทหารนายพลนายพันก็ได้ คืออยากจะข้ามมาโชว์ฝั่งไทยไงขับรถหรู แต่พอเห็นดูแล้วแม่งโคตรทุเรศมากเลยนะครับโดนเมียฝรั่งคนไทยเขาด่าเอา นะครับ ถ้าเดินออกมาจากรถถ้าเห็นหน้านะครับผมซูมเข้าเลยนะครับ แต่ปัญหาก็คือเห็นแค่ป้ายทะเบียนรถสีเหลืองกำแพงนครเวียงจันทร์ ก็รู้แล้วนะครับโดน นะครับสังคมก็วิจารณ์แล้วตอนนี้สื่อนี่กำลังเล่นกันใหญ่เลย ไฮโซสาวลาว ขับรถข้ามมาฝั่งไทยทิ้งขยะไร้มารยาท เนี่ยมันสะท้อนถึงคนลาวทั่วประเทศเลย นะครับนิสัยคนลาวจะเป็นแบบนี้เขาจะมองแบบนี้ทุกคนจะเป็นแบบนี้นะครับ ขอให้เป็นที่ฝั่งลาวเถอะครับนะครับถ้านิสัยและสันดานแบบเนี้ย นะครับอันนี้คือเฉพาะบางคนนะอย่าแสดงพฤติกรรมที่ฝั่งไทยเขา นะครับเพราะคนไทยเนี่ยเขาค่อนข้างจะ มีจิตสำนึกแล้วมีการศึกษาเขาพัฒนาไปไกลแล้ว นะครับ แล้วประเด็นเรื่องต่อคิวก็เหมือนกันในลาวก็ยังมีปัญหาอยู่ เรื่องการต่อคิวเนี่ยครับความอดทนไม่มี นะครับหลายครั้งนะครับที่ด่านหนองคาย มีคนเขาพูดเยอะเกือบทุกด่าน โดยเฉพาะที่หนองคาย เวลาคนลาวกลับจากไทยเนี่ย มักจะแซงคิว ไม่ชอบต่อคิวบางคนอันนี้คือบางคนก็ยังมีพฤติกรรมแบบนี้ เพราะมีคนเขาถ่ายคลิปเขาพูดกันเยอะแยะนะครับ ลงจากรถทัวร์หนองคาย จะข้ามไปฝั่งเวียงจันทน์นะครับฝรั่งที่จะไปเที่ยวลาวยืนต่อคิวคนไทยยืนต่อคิว ลาวลงจากรถแม่งวิ่งบึ๊บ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 นะครับแซงคิวเขาจะกลับบ้านตัวเอง แต่ไม่รู้ว่าคิวเนี่ยเขายืนต่อก่อนคือไม่มีจิตสำนึกอันนี้คือเฉพาะบางคนนะครับมันยังให้เห็นแบบนี้ทำไมเวลาที่คนไทยเขาพูดเขาวิจารณ์ก็หาว่าเขาดูถูก เขาเหยียด แล้วพฤติกรรมที่ทำแบบนี้มันไม่เหมาะสม มันทำให้เสียคนลาวดูเขาจะมองคนลาวเป็นคนที่ไร้มารยาท ไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ ผมเห็นเนี่ยมัน ยังไงดีนะครับ สื่อนับจากนี้ก็จะมองอีกอันนี้คลิปนี้นี่ มีคนเริ่มจะไปแชร์แล้ว TikTok Facebook Page นะครับ คนก็เตรียมแฉ ทีนี้รอดูนะว่าผู้หญิงคนนี้นี่ที่ทำให้ชื่อเสียง หน้าตาของประเทศลาวเสียหายเนี่ยสังคมจะวิจารณ์ยังไง นะครับ ยังไม่รู้ว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไร ถ้าเป็นลูกเจ้าลูกนายก็คือเงียบไป นะครับแต่ถ้าเป็นคนธรรมดานะครับยังไงก็โดนนะครับ ไม่มีเส้นมีสายไงอ้าว คุณเห็นไหมครับ สื่อนี่คือรัฐบาลคุมไง นะครับ คุณเห็นไหมครับที่ว่ามีข่าว ผู้ใหญ่ในลาว มอมเหล้าเด็กอายุเท่าไหร่ครับแล้วอนาจารทุกวันนี้เป็นไงครับเงียบกิ๊บ ก็พ่อตาแม่ยายของคนที่มอมเหล้ามอมเบียร์น่ะ คือเป็นผู้ใหญ่ ทางภาคเหนือของลาว เด็กตัวนี้ก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่สามารถที่จะไม่เรียกร้องอะไรได้ ข่าวก็เงียบไป คนที่ถ่ายคลิป ก็ถูกจับนะครับเอาไปประจานไงทำให้หน้าตาประเทศเสียหายไง นะครับ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ สังคมลาวนี่คือต่างคนก็ต่างเอาตัวรอดไม่มีใครหรอกรับผิดชอบต่อสังคมไม่มี นะครับน้อยมากๆมันเกิดจากอะไรครับจากคนที่ประชาชนธรรมดาทั่วๆไปเนี่ย ส่วนทำผิดกฎหมายเนี่ยน้อย คนที่ทำผิดกฎหมายส่วนมากก็จะเป็นคนที่มีเงินนะครับคิดว่ายังไงตัวเองก็รอดเพราะว่าเอาเปรียบคนอื่นไง นะครับก็เหมือนการที่ไปทำพาสปอร์ตก็เช่นกันอย่างที่เคยพูด ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับในสปป.ลาวถ้าจะทำธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าอยากได้ก่อนนี่คือต้องจ้างเงินเอา ไม่มีคำว่ารอคิวไม่รอครับ นอกจากคนที่ไม่มีเงินน่ะรอคิว อันนี้คือในสปป.ลาวนะ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็รับเงินนะ มันเป็นอย่างเงี้ย ลองเป็นประเทศที่พัฒนาเจริญสิครับมึงเดินเข้ามาต่อคิวกูเป็นเจ้าหน้าที่รัฐกูดูอยู่เนี่ยมึงเดินเข้ามาสิมึงแย่งคิวคนอื่นไล่เป็นต่อคิวใหม่นะครับ ที่เมืองไทยเจอแล้วนะครับ เดิน คนเขมร แล้วก็ตอนนั้นที่อยู่สยามนะครับ คือไม่รู้เขมรหรือพม่านะตอนนั้นอ่ะ พูดไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกนะครับ คือรีบอ่ะคือเพื่อนขึ้นรถก่อนไง แล้วตัวเองมาทีหลัง แล้วอยากตามเพื่อนให้ทันนะครับ ไม่ยอมต่อคิว อยากได้บัตรMRT รถไฟฟ้ารีบไปนะ เจ้าหน้าที่ให้ไปต่อคิวใหม่นะครับ ก็ต้องยอม ไม่งั้นรปภ.ก็หิ้วออกไปนะครับ อันนี้คือเมืองไทยนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ น่าอับอายมาก ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องฝากกดแชร์นำนะครับสำหรับคลิปนี้ อยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในสปป.ลาวได้เห็นว่าพฤติกรรมผู้หญิงคนนี้ลูกเจ้าลูกนายลูกใครก็แล้วแต่ที่ขับรถหรูเข้ามาเนี่ยมีพฤติกรรมแบบนี้ โดนคนไทยเขาด่าเนี่ยมันน่าอายนะครับ สวัสดีครับ สบายดี